ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสด น้าเนกเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และ กาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ถูกชะตาท้าหัวใจ ต้องย้ำคุณผู้ชมเลยครับว่านี่คือโค้งสุดท้ายปลายซีซั่น16
เมื่อถึงโค้งสุดท้ายก็ต้องลุ้นกันละค่ะว่าใครจะแหกโค้งไปหรือเปล่า
และ 30 สาวโสดก็พร้อมอยู่แล้วครับ มาเลย
เชิญ
ตอนรับสาวโสดคนใหม่กันก่อน
ใช่ไหม ถึงมาโค้งสุดท้ายไม่แน่เธออาจจะปาดไปก็ได้ขอต้อนรับแนทค่ะ
เอาละแม้จะเป็นโค้งสุดท้ายแบบนี้แต่ใครบางคู่อาจจะได้ไปลุยกันต่อเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์ห่างไกลผู้คนดูลาดเลากันก่อนนี่ดู
ค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
สองคนเนี่ย มันต้องเอาเขียนสองคนเนาะ
ผมแบบเริ่มรู้สึก ชอบเขามากกว่าก้อย อยากจะลองคุยกับเขามากขึ้น
ผมรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเวลาหน้ากล้องอะไรเขาเหมือนพยายามทำตามหน้ากล้อง แต่พอหลังกล้องมัน
มึงจะบอกเขาเสแสร้งไหมลิฟ
ก็คือเฟซแค่หน้ากล้องอ่ะ
มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ว่าใครควรที่จะกลับ
ดูเต็มๆในแอปพลิเคชัน AIS Play เท่านั้นครับ
คุณพ่อบ้านนะคะโหลดกันนะคะทุกคนค่ะ ค่ะวันนี้จะบอกเลยนะ Love Guru วันนี้ที่ฉันภูมิใจนำเสนอเลย
อันนี้คนนี้ต้องให้คุณเชิญ
พี่สาวดิฉันเองแล้วพูดเลยว่านี่คือระดับตัวแม่
ฮะโอ้โห
Love Guru ที่ผ่านมาอาจจะเป็นระดับเป็นแฟนแบบนี้อันนี้ระดับคบกันนี่เกินครึ่งชีวิต
โอเคทำพิธีอัญเชิญเลยดีกว่า
ขอต้อนรับพี่ปุ้ยพี่มนต์วาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สาวผม
ผมพูดตรงนี้อย่างเป็นทางการเลยนะในแผงผู้หญิงถึงผู้หญิงอ่ะ คนนี้สวยที่สุด จริงคนนี้สวย
รักเลยรักเลยรักเลย
เนี่ยมันอย่างเงี้ย
อันดับหนึ่งคือคนนี้เลยตำแหน่งเลิฟกูรูเนี่ยเป็นผู้ชี้ทางสว่างในรายการฮะ ประสบการณ์ความรักของพี่ปุ้ยเนี่ยพอจะชี้แนะพวกเราได้ยังไงบ้างครับ
จนกระทั่งวันนี้นะคะพี่มีลูกหนึ่งคนละแต่พี่ก็ยังจะบอกว่าคือกำลังดูใจกันอยู่ ถึงอย่างนี้ก็ยังดูใจกันอยู่ค่ะ
ระหว่างใครกับใครฮะ
ไม่นับเป็นผัวค่ะไม่นับเป็นผัวนับเป็นคนดูใจกัน
พี่ชัดพี่หนุ่มเนี่ยนะผัวพี่เนี่ยนะตอนนี้นับว่าเป็นคนดูใจ
เป็นแค่คนดูใจจะไปเมื่อไหร่ก็ได้หมายถึงพี่นะจะไปเมื่อไหร่ก็ได้พี่อาจจะเก่าที่นี่แต่พี่ใหม่ที่อื่นนะคะแต่พี่ใหม่ที่อื่นนะคะ ไม่ได้อย่างนี้
นี่
อ๋อไม่เป็นของตายไม่เป็นของตาย
ฉันรู้แล้วว่าหัวหน้าแกเป็นใคร เรียกสอนบ่มเพาะกันมาอย่างนี้นี่เองเชิญต่อ
เมื่อก่อนฉันนะไม่มีพิษสงไม่รู้เรื่อง ไม่มีนี่ฉันมาร่ำเรียน
นี่ฝึกมากับมือ
ฝึกมากับมือค่ะคนนี้
บอกเลยว่าพี่ปุ้ยเนี่ยได้สร้างปีศาจร้าย นี่แหละสมควรยิ่งแล้วในการเป็นเลิฟกูรูสถิตอยู่ในที่ที่ถูกที่ควรเลยครับ
สถิตเหรอใช้คำว่าสถิตเหรอ
นี่ไงฮะ
อ๋อตามโพเดียมเลย
เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นแผนกเลิฟกูรูเพราะนั้นนะฮะพี่ปุ้ยของเราพร้อมแล้วครับประจำที่
เชิญค่ะ
และหนุ่มโสดคนต่อไประวังให้ดีนะเพราะว่าตรงนี้เราผนึกกำลังกันแน่นมากมาเลยครับหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the dripping, I'm fitted up. You see the dripping, I'm fitted up. In my car, in the giddy up. I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Bye, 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 don't feel love. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Cash money like 504.
โอ้โห
โอ้โห
แบดแบดสมใจอยากนะคะสวัสดีครับผม
แหมเปิดแทร็ปมาขนาดนี้ Hey yo what's up โอเคโอเค มา
กระแทกแรงเลยเหรอ
ไม่น่าต้องแรงขนาดนั้นคุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับสาวโสดทุกคนผมโจสุเทพศรีสมุทรนะครับ คนมีรอยสัก มักไม่ค่อยชัวร์แต่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวพาไปทัวร์บ้านแม่ครับ
โอ้ เอาละเพราะนั้นหนุ่มโสดดูซิว่าสาวๆจะต้อนรับคุณยังไงนะฮะ
ได้
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดิ
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
มีสาวๆไม่ชอบสไตล์ฮิปฮอปแรปเปอร์อย่างเงี้ยดับไป 8 คน เหลือ 22 คน ผมต้อนรับสาวโสดคนใหม่ แนทดับไฟทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้หนูพยายามมองตาเขาอะแต่เขาไม่สบตาหนู
ไม่สนใจเลย มองข้ามเรา เห็นเราเป็นสันชะลอความเร็วอะไรบางอย่างไม่สนใจเราเลย
น้องคะผู้ชายขี้อายอะแต่เขาขี้ อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง ตามสถิติตามสถิติ
พี่ผมครับพี่ผม
เจอสาวขี้น้อยใจเข้าไปนะฮะ
ไม่สบตาก็ปิดไฟนะครับผม
อ่ะเรามาดูเปเป้สาวโสดจากบีโก้ไลฟ์กันบ้าง เป็นยังไง ผู้ชายคนนี้ สไตล์ฮิปฮอป
อยากเห็นรอยสักอะ
อยากเห็นรอยสัก
อยากรู้ว่าเขาสักอะไรบ้าง เห็นแบบหลอมแหลมหลอมแหลมอะไรอย่างงี้ ก็เลยเปิดไฟรอดู
สิทธิ์ในการเห็นรอยสักนี้ต้องเป็นคู่เดทเท่านั้นถึงจะไปถอดเสื้อถอดผ้าดูนะ
แหมนะก็เผื่อร้อนเผื่อร้อน
ปกติเนี่ยเวลาอยู่ในไลฟ์บีโก้เนี่ยหน้าที่ของคุณคุณก็ต้องดูแลบรรดา user คนที่เข้ามาดูคุณให้เขาชอบคุณให้เขาอยู่กับคุณ ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ชายคนนี้เป็น user ที่ดูคุณในบีโก้ไลฟ์คุณจะมีวิธีการมัดใจเขายังไงฮะ
จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ปูเป้ไม่ได้ไลฟ์แค่แบบว่านั่งคุยนะคะปูเป้ไลฟ์แบบออกกำลังกายกินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพาพี่เขาไปทุกที่นะคะมัดใจด้วยการที่ไปลองเปลี่ยนที่ใหม่ ๆ ดู ริมสระว่ายน้ำฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อันนี้คือไปกินข้าวเหรอคะ
เปลี่ยนบรรยากาศอย่างนี้ผมชอบเลยครับ
ชอบ บรรยากาศแบบนี้ผมชอบนะครับผม
เชี่ยตบเธอให้ตุ้งหูหลุดเลย ดับไฟไม่หยุดเลยทำไมเหรอจะทำไม
ก็แบบไม่ใช่ก็ไม่อยากฝืนนะ เขาก็จะได้ไม่เสียเวลาหนูก็จะได้ไม่เสียเวลาเนอะ
ถามเลิฟกูรูดีกว่าเลิฟกูรูฮะ เด็กคนนี้เออาปิดไฟตลอดเหมือนเลือกเยอะฮะ อุทาหรณ์ของคนช่างเลือกเยอะมันจะเป็นยังไงฮะ
ก็ยืนอยู่กับนี่แหละ
ช่างเลือกก็ดี ช่างเลือกก็ดีค่ะช่างเลือกก็ดี แต่อยากจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะคนเรามันดูภายนอกไม่ได้ มันต้องแก้ผ้าดู มันต้องแก้ผ้าดู
ดูกันที่หัวใจ
มันต้องแก้ผ้าดูกันที่หัวใจ
โอ้โห ไปกันต่อ โอ้โหตายแล้วแนบ บังเอิญคุณเป็นสาว hip girl อย่างเห็นได้ชัดเลยวันนี้เราเปลี่ยนลุค
ผมอะไรก็เปลี่ยนไปหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเวลาเปลี่ยนนี่เปลี่ยนจนหัวจนเท้าเลยเนาะเรา
ฮิปฮอปทักทายกันหน่อยนะฮะทักทายกันหน่อย
นี่อ้าวเฮ้ยเป็นเกาหลี
ทำไมคุณเปิดไฟไว้
จริงๆแล้วหนูอยากดู VTR หนูอยากรู้ว่าเขาเหงือกดำหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
หนูชอบผู้ชายเหงือกดำก็เลยอยากรอดู
คืออยากรอดูVTRว่าเขาจะเหงือกดำหรือเปล่า คุณนะเลือกผู้ชายหรือซื้อปลาสดฮะให้แหกเหงือกดู
งงเลยอ่ะ
หนุ่มโสด
ครับผม
คุณรู้สึกยังไงอ่ะ สาวโสดรอดูคุณแม้กระทั่งรอดูเหงือกคุณอ่ะ
ครับ
รอยสักก็อยากเห็นอะไรเงี้ย
เฮ้ยโอเคเหงือกก็ชมพูดีนะเหงือกก็ชมพูดีเกล็ดก็ดูแน่นนะแล้วก็
รับกี่โลคะรับกี่โล
ดูผู้ชายดูกันยันเหงือกเลยบ้าบอเอาละเพราะนั้นทำความรู้จักผู้ชายคนนี้
ชมเลยค่ะ
ดับไฟได้ทุกเมื่อ